มาส่งงาน PCX 160 คันหนึ่งที่ทำรีวิวตอนรับงานแล้วก็ตอนที่ตีราคาไปนะมาดูกันครับสีเทาวันนี้จบงานแล้วใช้เวลาประมาณ คันนี้ไม่รีบนะก็รวมกับ run-in รวมอะไรด้วยก็ประมาณเกือบอาทิตย์คันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนแล้วกันว่าหลังจากที่ ทำไปเนี่ยเป็นยังไง ฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยที่ทำไปเนี่ยก็มีลูกสูบนะลูกสูบแท้เลยแล้วก็คว้านแบบพิเศษนะครับเพราะว่าคว้านเนี่ยเป็นสูตร standard ต้องคว้านให้แน่นหน่อยแล้วก็ต้องใช้เวลา run-in ประมาณ500กิโลนะครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ตัวนี้นะโมตุล 7001 ด้วยนะครับแล้วก็มี ในส่วนของเปลี่ยนไส้กรองอากาศเปลี่ยนไส้กรองอากาศแท้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพาน แล้วก็มีล้างห้องเครื่องล้างวาล์วนะครับแล้วก็ล้างพวกเส้นสายพานอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็มี เบื้องต้นก็จะมีพวก ไอ้ท่อโอลิงปั๊มน้ำที่ว่ามีปัญหาเรื่องน้ำรั่วอะไรประมาณนี้ครับ นะ เสียงนิ่มๆเลยนะประกอบกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วก็เสียงเนี่ยสังเกตว่าควันอะไรก็เนียบหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังเสียงรอบเครื่องแล้วกันแต่นี่ผมยังพยายามไม่อยากจะเบิ้ลมากนะ ทีนี้อันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งคือเราทำ ไฟเลี้ยวเร็วกับไฟท้ายกะพริบด้วยมาดูกันครับ ไปดูด้านหลังครับ นี่นะ ไฟท้ายกะพริบบวกกับไฟ นะฮะ นี่เป็นไฟท้ายกะพริบ เซตนี้เนี่ยบวก เพิ่มอีกเซตนี้เนี่ยประมาณ550 บาทนะฮะอันนี้จบไปที่ 4,000 กว่าบาท โอเคตามนี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับทีมงานคันนี้ก็จบไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็หมดไปทั้งหมดจริงๆทำเครื่องหมดไป 3,000 กว่าบาทนะแล้วก็รวมกับไฟเลี้ยวเนี่ยรวมเป็น 4,000 กว่าบาทก็ใครที่มีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ผมรับหมดนะครับแล้วก็ข้างที่ร้านเนี่ยมีบริการหลังการขายตีราคาให้ก่อนเสมอนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากใครที่มีปัญหาก็สามารถเชิญได้แล้วกัน PCX 160 150รับทำหมดโอเคนะครับขอบคุณมากๆคันนี้ส่งงานผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ